ปลดปล่อยความทุกข์ร่วมสนุกนาคใหม่จะเป็นนางฟ้าโบราณว่าเอาไว้ชาติหน้าเกิดใหม่จะได้มีกายงด งาม
ต้อนรับเข้าสู่รายการลูกทุ่งไทยแลนด์กับวีเจเจนนี่นะคะ ในชื่อตอนสัญญากับใจไปให้สุดฝันจอมขวัญกัลยาค่ะ
ค่ะ
นะคะกลับมาคุยกันต่อนะคะพี่จอมขวัญนะคะอืมเนาะเอาเท้าความนิดนึง
ค่ะ เท้าความเลยนะ
นะคะเพราะว่ารายการของเราเนี่ยโอ้ย ดูทุกรุ่นทุกวัยนะคะ
อ๋อได้ค่ะยินดีค่ะ
อ่าเผื่อเด็กรุ่นใหม่แบบว่าเอ๊ะพี่จอมขวัญเป็นมายังไงนะ
บางคนก็อาจจะเพิ่งได้รู้จักอ๋อมีนักร้องศิลปินชื่อนี้ด้วยอะไร
อะไรอย่างนี้เนาะ อ่า
<laughs> ค่ะ
นะคะเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
อ่าจังหวัดพิจิตรค่ะจริงๆแล้วเป็นลูกครึ่ง
อยู่ที่ ลูกครึ่งอะไรคะ
อ่าลูกครึ่งคุณพ่อเป็นคนพิโลก
พิษโลกคุณแม่
คุณแม่เป็นคนพิจิตร
เป็นคนพิจิตรอ๋อ
ค่ะ
ลูกครึ่งพิจิตรพิษณุโลกนั่นเองโอ้เลิศนะคะ
ลูกครึ่ง ค่ะ อยู่วังนะคะ
อยู่วังด้วยวังอะไรคะ
วังอีทกเลยค่ะ
วังอีทกก็คือตัวตำบลเหรอคะ
ค่ะ เอ่อเป็นตำบลของอำเภอบางระกำ
นี
จังหวัดพิษณุโลก
่ อ๋อโอ้โหแบบว่า
อืม <laughs>
เนี่ยเป็นสาวในวังนี่เอง
เป็นสาวในวัง
<laughs> นะเออนะเนี่ยเป็นคนแบบว่าพูดคุยสนุกสนานเนาะเลยทำให้เราแบบว่าเออ
ค่ะ ไม่น้องเจนนี่กันเองด้วยไงพี่ก็เลยคุยได้ไปเรื่อยๆเลย
เรียกว่า อืม อ๋อ นะสนุกดีสนุกดีนะคะคนเราคือแบบว่าต้องคือ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
คิดบวกแล้วก็มีความสุขกับ
ค่ะ
ทุกๆที่แล้วก็ตลอดเวลาอืม
เนาะ อย่าไปเครียดมาเลยเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้เห็นไหมอย่างโควิดมาเราก็พยายามปรับตัวอยู่ให้ได้คนไทยเก่งอยู่แล้วในเรื่องการปรับตัว
ค่ะ อ่า อืม ใช่ นะคะนะเราก็รอดปลอดภัยนะคะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคุย
ค่ะ กาดอย่าตกกาดอย่าตก
<laughs> นะยังไม่ประมาทนะช่วงนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะนะคะก็จากชีวิตวัยเด็กนะคะเราก็มาชอบร้องเพลงเอาตอนไหนพี่
ค่ะ ความจริงแล้วพี่ชอบนี่ตั้งแต่จำความไม่ได้มากกว่าแล้วก็ได้ญาติญาติสนับสนุน
อืม ค่ะ
แม่เนี่ยจะเปิดเพลงให้พี่ฟัง พี่ยังแยกไม่ออกเลยนะขนาดพี่ทศพลท่านเป็นเอ่อเขาเป็นสามเณร
ค่ะ
แล้วแม่จะชอบเปิดเพลงแหล่ให้ฟังสามเณรนี่เสียงเหมือนเด็กผู้หญิงเลยไงเราก็ยังไม่รู้เลยยังถามแม่เลยว่าแม่เสียงเนี้ยผู้หญิงหรือผู้ชายเพราะเสียงเด็กหวานใช่
อืม อ๋อ อ่า ใช่
อ๋อแล้วพอเราโตขึ้นเรามารู้ว่าอ๋อสามเณรนั่นคือเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยฟังเพลงแหล่อะไรเนี่ยตั้งแต่เด็กมาแล้วก็
อ่า ค่ะ อืม
ชอบร้องเพลงมาตลอด
ค่ะ
ค่ะ
นะคะศิลปินในดวงใจเลยคือพี่ทศพลหิมพานต์เหรอคะ
<laughs> คือพี่ทศพลนี่คืออยู่ในช่วงวัยเด็กเพราะแม่ชอบฟังเพลงแหล่แล้วก็พอเราโตขึ้นมาหน่อยอย่างชั้นประถมเนี่ยจะเป็นพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์แล้ว
อ่า คือ อ่านี่คือศิลปินในดวงใจเลย
ถูกต้องแล้วพอขยับมาหน่อยจะเป็นหลังๆมายอมรับเพราะว่าพี่พึ่งเนี่ยหลังๆมาเขาจะร้องเพลงสนุกสนุกแล้ว
นะคะ อืม
พพี่ก็เลยจะหันมาชอบเพลงของพี่สุนารี
อ่า
ด้วยครั้งนั้นช่วงแรกโอ้โหกว่าจะเอาลูกคอสุนารีออกไปจากจอมขวัญได้นี่ค่อนข้างจะยากเลย
โอ้ แสดงว่าคือ
เพราะเราก็ต้องร้องตามต้นฉบับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าตอนนั้นเพลงอะไรคะที่ว่าเป็นต้นฉบับของเราสุนารีเพลงเพลงอะไรเอ่ย
โอ้ยหลายเพลงอย่างนั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นอะไรอย่าง
อ่า
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ อาจอะไรประมาณนี้
โอ้ เพราะเพราะเพราะอ๋อสุดยอดเลย
คือ คือพี่สุนี่เขาจะเพลงหวานเยอะแล้วเรา
อืม
มันเพราะทุกเพลงเลยนะช่วงนั้นนะพี่ก็เลยจะฟังเพลงพี่สุเยอะแล้วก็
ค่ะ
พอมาอยู่ในเข้าก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยโดยลุงบรรจงมนไพรนะคะเป็นผู้ชักจูงนะคะ
แล้วเจอลุงบรรจงได้ยังไงคะ
พี่ไปขายของพี่เป็นแม่ค้ามาก่อนนะ
อืม
ยอมรับเลยว่าพี่จบน้อยคือแค่มัธยมสามเท่านั้นเองแล้วก็มาช่วยแม่ขายของเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ที่ไหนเอ่ย
ฐานะทางบ้านไม่ดีคือขายของน้องเจนนี่เคยเห็นแม่
ที่ที่บ้านเราที่ต่างจังหวัดหรือที่
ใช่ใช่ใช่เอ่อมันจะเป็นตลาดนัดอะวันวันจันทร์ลงหนองนาวันอังคารลงลันตะบัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปตอก
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ตรงไหนเขามีนัดเราก็ไปตรงนั้นอืม
ใช่ไปตอกสมอเองขับรถเองตั้งเต็นท์เองเลี้ยงของอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เหมือน
โอ้ ย โอ้โห ค่ะ
นัดสมัยนี้ซึ่งเขาก็จะพัฒนามาอีกรูปแบบหนึ่งเมื่อก่อนต้องไปตอกสมอตั้งเต็นท์เองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปนอนค้างอ้างแรมแม้แต่หน้าหน้าธนาคารพี่ก็เคยไปกางมุ้งนอนมาแล้วนะ
ตั้งเต็นท์เอง
อะไรอย่างเงี้ยคือ
อืมไปสองคนกับคุณแม่เหรอคะ
ใช่ค่ะสองคนกับแม่แล้วก็บางทีก็พี่ชายบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณวัยเด็กเราก็ไม่ได้คิดว่ามันลำบากอะไรหรืออาจจะเราเป็นคนไม่ได้คิดเครียดอะไรด้วยก็ทำงานไปร้องเพลงไปแล้วเราก็ค้าขายไปแล้วมันจะมีช่วงงานปีที่เราได้มีโอกาสจะมาขายความจริงแล้วจะมาขายของที่สะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อ ค่ะนะคะ ค่ะ อ่า อุ้ยทำไมมาไกลจัง
ข้ามจังหวัดก็กะว่าเผื่อมันจะขายดีกว่าแถวบ้านเราอะไรประมาณนั้นน่ะ
อืม <laughs> อะไรอย่างนั้นอืม
เงินทองก็ไม่ค่อยมียอมรับนะโอ้ยค่าที่เราก็สู้ไม่ไหวก็เลยย้อนกลับมาที่วัดเขาพระอู่ทอง
ค่ะ อืม ค่ะ
จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นงานลอยกระทงลอยฟ้าค่าที่ไม่แพงมาก
ค่ะ อ่า
ก็มาขายของที่นั่นและไปเจอลุงบรรจงมนไพรเขาเอาแดนเซอร์ยุคยุคนั้นเขาเอาแดนเซอร์ลืมแก่มายังไม่เข้าทไวไลท์ช่วงนั้นเขายังไม่ได้เข้า
ค่ะ อืม โอ้โห
ยุคลืมแก่เขาเต้นให้กับพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณที่ว่าพ่อไวยพจน์เขาเป็นชุดลืมแก่อะไรอย่างนั้นเขาดังช่วงนั้นแล้วก็ใช้วงดนตรี
อืม <laughs>
บี เจ Music
อ่า
แต่พี่เนี่ยยังไม่รู้จักกับลุงบรรจงหรอก
ค่ะ
พี่สาวเป็นคนพูดเก่งเนาะ
อืม
ขอให้น้องขึ้นร้องหน่อยสิคืนนี้กับเจ้าของวงอ่า
อืม อืม
เขาก็บอกมาเลยมาเลยนักร้องผมป่วยเยอะเลยคอแห้งคอแหบอะไรก็หมดเราก็เลยได้มีโอกาสไปต่อเขาบอกตอนเย็นไปต่อเพลงเลยนะ
อ่า
ก็ได้มีโอกาสไปขึ้นร้องเพลงความจริงลุงบรรจงก็แบบโอ๊ยโอ๊ยไม่เอาหรอกผมจะเอากังวานไพลูกเพชรขึ้นเวทีแล้ว
อืม
เสียเวลาเสียเวลาอะไรประมาณนั้นน่ะ
อื ม
เจ้าของวงอาอาบรรจบเขาบอกว่าฟังหน่อยฟังสักเพลงก็ยังดีเผอิญพี่ก็ใช้เพลงของพี่สุนารี
อืมอืม ค่ะ
ร้องนะ
เพลงอะไรคะ
รู้สึกจะกราบเท้าย่าโม
ค่ะอืม
แล้ว ลุงบรรจงเขาก็ขึ้นไปบนเวที
ค่ะ
เออมันก็ร้องเข้าท่าดีนะ
อืม
แล้วร้องเพลงอะไรได้อีกล่ะอ่ะไม่รีบละไม่รีบละ
อ่า <laughs> เมื่อกี้จะให้เพลงเดียว
เออก็เขาก็เลยปล่อยให้ร้องสองสามเพลงก็ได้ก็ได้รับ
ค่ะ
กำลังใจมาพอสมควรเพราะว่า
อืม
คนที่จังหวัดสุพรรณก็ให้กำลังใจเราด้วยได้รับรางวัลมารู้สึกจะสองสามร้อยแต่มันก็เป็นความภาคภูมิใจของเรามากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ลุงบรรจงก็เลยชักชวนว่าเออมาร้องเพลงที่กรุงเทพมาอยู่กับลุง
อืม
มาอยู่กับเด็กๆเด็กลุงก็เต้นแดนเซอร์เองก็ร้องเพลงไปนั่นแหละขายของไม่ค่อยดีด้วย
อ่ะ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจหิ้วกระเป๋ามาเลยแม่มาด้วย
อ่า อ๋อมามาสองคนแม่ลูก
กลัวลูกสาวโดนหลอก
เออใช่ใช่ก็ต้องห่วงอะเนาะ
ตอนนั้นน้ำหนักเกือบเจ็ดสิบโล
ใคร
พี่เนี่ยแหละ
อุ้ยจริงเหรอ
แล้วก็ดำปืดเลยคือกลัวลูกสาวโดนหลอกคนต่างจังหวัดแม่มาอยู่เป็นเพื่อนนะ
อ๋อ ค่ะ
ลูกคนเล็กเลยลูกคนเล็กก็เลยพอมาอยู่กับลุงบรรจงก็เกิดความไว้วางใจเพราะว่าอยู่กันเหมือนครอบครัวลุงนี่เหมือนพ่อคนหนึ่งของพี่จอมขวัญนะคะ
อืมอืม ค่ะ อืม
แล้วระหว่างนั้นเราก็ได้เจอกับอาภูพานเพชรปฐมพร
ค่ะ
อาภูพานนี่ก็สร้างนักร้องอยู่นะคะหลังจากนั้นเขาก็เลยสองคนนี้เขาคุยกันว่าทำเพลงให้กับพี่จอมขวัญขึ้นมา
อืม อื ม
เพลงสองเพลงเป็นอัลบั้มบ้างจึงเกิดมาเป็นชื่อชื่อแรกๆของพี่พี่ชื่อ
ค่ะ ฉายานามว่า
ขวัญดาวเพชรพิจิตรนะคะ
ว้า
หวานไหมล่ะหวานไหม
วขวัญดาวเพชรพิจิตรอะค่ะ
น้ำตาลน้ำตาลขึ้นจอเลยนะคะพอพออาภูพานมาสร้างพี่เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
เอานะ ค่ะ
สโหนน้อย
สน
พานมานี่
สโหนน้อยผ่านมานี่โอ้โห
<laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
แบบว่านึกถึงภาพไปนี่เลยใส่สบายเลยอ่ะแบบว่าสโหนน้อยเรือนงามอะไรอย่างงี้อืม
<laughs> ความจริงแล้วอาภูพานเขาต้องจะตั้งใจจะให้มันตรงกันข้ามกับตัวเองตัวพี่อ่ะเพราะว่าเราเหมือนคนขี้เหร่
อืม นะ
แต่ชื่อนี้ให้สวยใช่
เออเออนะคะ
อารมณ์นั้นไม่ได้ไม่ได้ว่าเราสวยเหมือนสโหนน้อย
อ่า
นะคะนั่นแหละพี่ก็เลยได้มีโอกาสเข้าสู่วงการจำได้เลยว่าวันที่
อืม
ยี่สิบ ธันวาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ค่ะ
อืมไปบวกเลขเอานะว่าอยู่มากี่ปีแล้ว <laughs> นั่นแหละพี่ก็เลยอยู่กับลุงบรรจงมนไพรลุงก็พยายามให้พี่เต้นนะแต่ด้วยความที่ว่าสรีระของพี่ตอนนั้นก็อ้วน
อืม สมัยก่อนว่างั้นเถอะอืม
แล้วก็ตัวใหญ่กับน้องๆน้องๆก็จะตัวเล็กตัวนิด
อืม ของเขาสองคนรวมเป็นเราหนึ่งคน
เหมือน เหมือนน้องขิมไงตัวนิดเดียวเอวนิดเดียวอะไรเงี้ยตัวเรามันล่มเลยบอกหนูไม่เอาเราขี้อายพี่เต้นไม่ค่อยเก่งหรอกอะไรเงี้ยไม่เอาไม่เอาหนูร้องเพลงอย่างเดียวลุงไม่เอาอะไรเงี้ย
อ่า อืม ค่ะ อืม
หลังๆมาก็เลยได้คุณอาเจนภพจบกระบวนวันก็
ค่ะ
เอาเพลงมาให้พี่บันทึกเสียงเช่นเดียวกันแล้วก็
ค่ะ
นำไปเสนอให้กับบริษัทแกรมมี่
อ่า
อ่านั่นแหละก็เป็นที่มาว่าให้พี่ได้เข้าบริษัทแกรมมี่โกลด์
นั่นคือเป็นค่ายเทปสังกัดแรกของเราเลย
สังกัดแรกเลยค่ะนั่นแหละ
ค่ะนะคะแล้วก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นจอมขวัญกัลยาเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะก็ต้นสังกัดแกรมมี่นี่ก็ถามว่าชื่อจริงอะชื่ออะไร
อ่า
หนูชื่อจอมขวัญเขาก็ไม่เอาชื่อที่เดิมๆที่ตั้งเอาไว้
ค่ะ อืม
ชื่อจอมขวัญแล้วนามสกุลล่ะเออนามสกุลนี่พ่อชายเมืองสิงห์ระหว่างที่ว่าพี่อยู่กับลุงบรรจงเนี่ยไป วงอิเล็กโทนบ้างเลยจะเจอพ่อชายบ่อยเจอคนในวงการเนี่ยบ่อย
ค่ะ อ่า
อาสอนเพชรสอนสุพรรณอะไรเงี้ยพ่อชายจะเป็นคนขี้เล่นแล้วก็ให้ความเอ็นดู
อืม ค่ะ
ก็จะล้อพี่เรื่อยจะตั้งชื่อโน่นชื่อนี้อะไรเงี้ยจนมาไอ้ที่จอมขวัญนะเอาจอมขวัญกัลยาเขาเลยตั้งนามสกุลให้
อืม นะ อ๋อ
นั่นแหละเลยเป็นที่มาค่ะ
ค่ะไม่ใช่ว่าเออไปดูดวงดูพระอะไรอย่างนี้แล้วก็เลยเห็นเปลี่ยนชื่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆในวงการนี้ไม่ใช่
ก็ก่อนก่อนหน้านั้นก็คือยอมรับก็ดูดวงแม้แต่ปัจจุบันก็ดู <laughs> นะคะแต่ว่าเผอิญว่าต้นสังกัดให้เราใช้ชื่อจริง
อ่ะนะคะ
อืมแล้วก็นามสกุลนี้เอาเป็นพ่อชายเมืองสิงห์ตั้งให้
อืมนะคะก็เป็นจอมขวัญกัลยานะคะกับค่ายแกรมมี่โกลด์คือเป็นยุคแรกๆเลย
นั่นแหละค่ะเป็นที่มาค่ะ ใช่แล้วค่ะ ยุคแรกๆช่วงนั้น
ตอกเสาเข็มเลยไหมคะ
เออถ้าตอกเสาเข็มนี่จะเป็นพี่ไม้พี่รมพรกับน้องใส่ใจวร
อ๋
ี นั่นแหละเขาจะเป็นยุคแรกๆพี่ก็จะเริ่มเริ่มเข้ามานะคะหลังๆก็จะเริ่มมีน้องเปิ้ลน้องหนึ่งอะไรเข้ามาแล้ว
อืม ค่ะ
เป็นห้าสาวฝุ่นตลบอะไรแล้วนะคะ
ค่ะนะคะแล้วผลงานสร้างชื่อให้พี่จริงๆเลยคือเพลง
สัญญากับใจ
อืม
ซึ่งอยู่ในอัลบั้มชุดที่สองแล้ว
ค่ะ
นะคะก็เป็นเพลงประกอบละครเรื่องมนรักส้มตำที่ออก
ค่ะ
ทางช่องห้าณตอนนั้นนะคะ
อืม
นะคะก็ออกเต็มอัลบั้มเลยนะคะแล้วก็สำหรับเพลงอีกเพลงหนึ่งก็แต่ว่าเผอิญว่าอยู่ในอัลบั้มชุดที่หนึ่งก็เพลงแผลที่หัวใจ
ค่ะ อ่า
ฆ่าฉันให้ตา
อืม
ยอะไรประมาณนั้นแหละนะคะนั่นแหละอันนั้นอยู่ชุดที่หนึ่งก็มีคนแบบชื่นชอบพอสมควรเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
และจนมาชุดที่สองก็คือเกิดเป็นส้มตำก็จะเพลงสัญญากับใจจนได้รับรางวัลมาลัยทอง
อ่า
นักร้อง ดาวรุ่งตอนนั้นเป็นดาวรุ่งเพราะยังเด็กๆมีแค่สองอัลบั้มนะดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
อืมมาลัยทองโดยลูกทุ่ง
ค่ะ
เอฟ เอ็ม นะคะตอนนั้นนะคะพี่วิทยาสุภพรโอภาสนั่นเองนะคะก็เป็นรางวัลอันทรงเกียรติสำหรับนักร้องในวงการลูกทุ่งเลย
ใช่ใช่ใช่นะคะ สุภพรโอภาสนะคะ โอ้โหเด็กต่างจังหวัดดีใจมากๆเราไม่คิดว่าเราจะได้มาอยู่ในเหมือนใจกลางสังคมลูกทุ่งขนาดนี้นะคะก็ดีใจ
อืม ค่ะ ค่ะนะคะ ก็นับว่าเป็นประวัติศาสตร์สำหรับตัวเราเองครอบครัวเราแล้วก็ประวัติศาสตร์ในวงการลูกทุ่งด้วยนะคะสำหรับชื่อของจอมขวัญกัลยา
ถูกต้อง ขอบคุณค่ะ
นะคะเป็นนักร้องได้รับรางวัลมาลัยทองนะคะแล้วก็จากนั้นก็จะมีรางวัล
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ต่างๆติดตามมาอย่างเช่น
ก็หลังจากนั้นหลังจากออกอัลบั้มสองอัลบั้มแล้วเขาก็จะให้พี่ออกห้าสาวฝุ่นตลบซึ่งหลายท่านอาจจะพอได้ยินได้โอ้ย
ค่ะ อ่าเต้นกันมากโอเค นะคะ
ฝุ่นตลบไปเลยนะคะแล้วหลังก็มาขบวนการตะลิติชึ่ง
ค่ะ
หลังจากนั้นพอหมดสัญญากับบริษัทแกรมมี่โกลด์พี่ก็ไปอยู่กับบริษัทรถไฟดนตรี
ค่ะ
นะคะก็ มีอัลบั้มขึ้นมาอัลบั้มหนึ่งอาจอมขวัญมาแวว
จอมขวัญมาแวว
จะมีเพลงอีสานปนบ้างยุคใหม่ปนบ้างแล้วก็ลูกทุ่งปนบ้างแล้วแต่ว่าเพลงที่ได้รับรางวัลมาลัยทองนักร้องหญิงยอดเยี่ยมก็คือเพลงข้าวคำสุดท้าย
ค่ะ โหใช่ใช่เพลงนี้
ค่ะ ค่ะอันนั้นประประจำปี
แบบ
สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า
ค่ะ
สี่สิบเก้า นักร้องหญิงยอดเยี่ยมปีนั้นจะคู่กับพี่ก๊อตจักรพันธ์นะคะที่ได้รับรางวัลนักร้องชายยอดเยี่ยม
อืม โอ้โหสุดยอดมากๆเลย
นั่นแหละค่ะ ก็เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจมากๆเลยแล้วก็ถัดมาก็มาได้รับรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทาน
ค่ะ ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ
อืม
จากเพลงสาวนายังคอยนะคะเพลงนี้แต่งโดยคุณอาภูพานเพชรปฐมพร
อืม ค่ะนะคะโอ้โห
ค่ะ ค่ะก็ก็พอกรุบกริบกรุบกริบไปได้แต่ว่าเราก็ทำเต็มที่ในแต่แต่ละเพลงแต่ละผลงานนะคะ
น่า ค่ะนะคะก็คือเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะเส้นทางสายศิลปินของพี่จอมขวัญกัลยาเนาะแบบว่าไล่เรียงกันมาแล้วแล้วหุ่นนี่ลดความอ้วนได้แต่ตอนไหนพี่
ค่ะ
<laughs> จากเจ็ดสิบโล
โอ้ ความจริงแล้วพี่ก็พอหลังจากพอเข้ามาอยู่ในวงการเราเห็นเขาอุ้ยหุ่นดีๆแล้วก็มีความรู้สึกเราอยากจะเป็นหุ่นดีบ้างอะไรเงี้ยก็พยายามลดน้ำหนักแต่แต่ก็ลดมาหลายวิธีช่วงนั้นไม่ออกยอมรับว่าโอ้โหนักร้องนี่จำเอาไว้เลยนะคะถ้าเกิดว่าใครเป็นหนูต้องออกกำลังกายให้เป็นประจำแล้วมันจะช่วยเรื่องการร้องเพลงได้ดีมากๆร้องยังไงก็ไม่เหนื่อยออกมาจากปอดด้วยนะคะ
อืม อ่า ออกกำลังกาย อืม ค่ะ
ก็ช่วงนั้นยอมรับว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังไม่ออกกำลังกายเลยดีกว่านะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้ยาลดความอ้วนนะคะก็
อืม ค่ะ
ลดข้าวลดการกินเอาก็ผอม
กินข้าววันละคำ
ถูกต้อง
<laughs> จริงเปล่า
จริงพี่พี่ตักข้าวช้อนเดียวนะแต่ยอมรับว่ากินกับเยอะอะไรเงี้ยเพราะมันยังชินกับการกินเยอะอะไรอย่างเงี้ย
กินกับเยอะ อืมอาจจะเน้นเป็นผักผลไม้แทนอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ค่ะลดลดเรื่องแป้งลงมา
ค่ะนะคะโอ้โหคือแบบว่าคุยกับพี่จอมขวัญเพลินมากเลยอะเวลาหมดแล้วว่า
ค่ะ อ้าวเหรอพี่พยายามนี่คุยคุยรวบลับรวบลับเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ นะคะถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อนะคะพี่จอมขวัญกับคุณผู้ชมคะเราจะ
ค่ะ
มาคุยกันช่วงหนึ่งคือ
ค่ะ
ชีวิตมนุษย์เราเนาะมันก็มีเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็มีการเจ็บการป่วยบ้างนะคะ
โอ้แน่นอนค่ะ
คือแบบว่าเล่นเอาซะจนแบบว่าแฟนๆใจหายอะเนี่ยเกือบไม่ได้กลับมาร้องเพลงให้แฟนฟังแล้วใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่เลยอ่ะใจหายเหมือนกัน
นะคะ นะเหตุการณ์ครั้งนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะกับชีวิตพี่จอมขวัญกัลยานะคะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่จอมขวัญกัลยาค่ะเราสองคนลากันไปก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
หอบใจตามฝันฝ่าฟันคลื่นลมพัดพาชีวิตคืนคม จู่โจมเข้ามามากมายกัดฟันเดินหน้าไม่ว่าวิกฤตเพียงใดยิ้มสู้รับมันเอาไว้ บอกใจก้าวไป อย่าถอย